พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทยโดยสวทชตอนเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่15การเรียนรู้เรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราสามารถทำได้หลายช่องทางนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนรู้ผ่านสื่อภาพยนตร์ซึ่งได้ทั้งความรู้และความบันเทิง สถาบันเกอเทพประเทศไทยร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทอองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวทและเครือข่ายร่วมกันจัดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่15เพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านสื่อภาพยนตร์ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปโดยในปีพศ2562นนี้ได้กำหนดหัวข้อของการจัดงานว่า ฮุมบทและสายใยแห่งชีวิตภาพยนตร์ที่ฉายในเทศกาลครั้งนี้มีจำนวน18เรื่องจาก10ประเทศและจะฉายตามศูนย์จัดฉายต่างๆทั่วทุกภูมิภาค22แห่งนอกจากนี้ยังได้ร่วมทำกิจกรรมได้แก่การตอบคำถามเล่นเกมการทดลองวิทยาศาสตร์เพื่อรับของที่ระลึกมากมายส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพื่อเยาวชนไทยโดยสวทชและสถาบันเกอเทศประเทศไทย พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สวทช02-564-8000